มีใจ๋เจยบานจื้นจ้อย ย้อนใจ๋ห้อยคุณนา เถิงผู้ไก๋กานาภาคต๋ายละจากเมืองคน มาสร้างกุศลบุญก่อเปื้อจะอุทิศตานต่อไปหาอันผู้มรณานี้เล่าว่าจื้อแม่สวยจินนะกับ เปื้อเป๋นแก่ก๋องเก่าอันดีว่าคนต๋ายหนีลาภาคจุมปูปาหากเอาอา ตังวงศาปี้น้องมีใจ๋ข้องอาลัย เถิงจักฮักกั๋นเปียงใด เต้าฟ้าจักหื้อคนต๋ายวายหน้าคืนมา แม่นพยาธิกาใหญ่น้อยจักไห้ปอห้อยเป๋นเลือด น้ำต๋าเดือดแปงแดง คนฮักแปงมวยมอดก็บ่รอดคืนมา หรือจักเอาคำขาสายสร้อยใส่แหวนก้อยหวั่นไหว หรือสมบัติใต้ปื้นฟ้า ตังจ๊างม้างัวควาย ไร่นาหลายกามเขต